ไลลาว่ามันมีอีกวิธีหนึ่งนะคะ ที่จะเอาไข่มังกรมาได้
จะให้ข้าเนี่ยนะเรียกไข่มังกร
ใช่
ข้าจะลองดู
ท่านแม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ ไลลาจะเอาไข่มังกรมารักษาท่านแม่ให้ได้ค่ะ
แม่เชื่อจ้ะ ว่าไลลาต้องทำได้ ข้าขอขอบคุณทุกคนมากนะ ที่ช่วยเหลือข้าขนาดนี้
ไม่ต้องขอบคุณ เราเป็นครอบครัวเดียวกันนะ
ทาวิน
ไข่มังกร
เดี๋ยวค่ะ คือ ไลลาว่ามันมีอีกวิธีหนึ่งนะคะ ที่จะเอาไข่มังกรมาได้
วิธีอะไรลูก
จะให้ข้าเนี่ยนะเรียกไข่มังกร
ใช่
ข้าทำอะไรแบบนั้นไม่ได้หรอกไลลา
แต่ไม่ลองก็ไม่รู้นะทาวิน
ทาวิน เอาเป็นว่าลองสักครั้งอ่ะก็ไม่เสียหายนะ
ลองดูทาวิน
ก็ได้ ข้าจะลองดู แต่ข้าต้องทำไง
จริงๆแล้วน่าจะแค่นึกถึงไข่มังกรแล้วก็เรียกดูน่าจะได้นะ ลองดู
ไข่มังกร
ต่อ
ไข่มังกร มานี่ ไข่มังกร มานี่สิ ไข่มังกร มานี่เร็วเข้า เร็วๆ มานี่ดิ มานี่สิ มานี่ มานี่ มานี่ดิ ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลยไลลา ข้าว่าเจ้าเข้าใจผิดแล้วล่ะ